สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก เดือนเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งน้ำวังล้นตลิ่งอีกละจ้ะ ตรงนี้ถ่ายจากสะพานพิชัยพัฒนาค่ะ ตำบลพิชัย มื้อนี้วันหยุดจะออกนอกตัวเมืองแหน่จักหน่อยมาไกลได้จักหน่อยเนาะจ้ะ จากสิพายุเข้ารอบแรกก็ว่าสาหัสสากรรจ์ผู้เพิ่นได้รับผลกระทบจ้ะ น้ำก็ฮอดแต่ลดได้บ่กี่มื้อ เพิ่นก็ฮอดแต่ทำความสะอาดบ้านได้บ่กี่มื้อเนาะจ้ะ พายุเข้าอีกรอบที่สองก็เฮ็ดให้ปริมาณน้ำมันหลายขึ้น แล้วก็เขื่อนกิ่วลมเพิ่นก็ปล่อยน้ำออกมานะคะ เพราะว่ามันสิมีพายุเข้าอีกรอบหนึ่ง ก็เลยเฮ็ดให้น้ำล้นตลิ่งอีกรอบเนาะจ้ะ รอบนี้รู้สึกว่าสิขึ้นสูงกว่ารอบก่อนนะคะ ก็เห็นอกเห็นใจเนาะจ้ะ ผู้เพิ่นได้รับผลกระทบผู้เพิ่นอยู่ลุ่มแม่น้ำเนาะค่ะ ก็ย้ายแล้วย้ายอีก ขนแล้วขนอีกอยู่ก็ยังว่าก็ยังว่า จ้าบัดนี้เราก็สิมาเบิ่งช่วงตัวเมืองกันจ้ะ สะพานน้อยๆอีกแล้ว สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจ้ะ ด้านขวามือสิเป็นศาลเจ้าแม่สุชาดาจ้ะ อีกจักหน่อยเราสิแวะมาไหว้ศาล ตอนนี้ข้ามไปเบิ่งน้ำซะก่อนจ้ะ ตรงสะพานตรงนี้เพิ่นออกข่าวว่าคือน้ำขึ้นสูงแฮงป๊าดพี่น้องสูงคักสูงแน่ ตรงข้างล่างตรงหน้าบ้านปกติสิเป็นถนนจ้ะ ถนนเลาะเลียบริมแม่น้ำ แต่ตอนนี้กลายเป็นแม่น้ำไปเบิดแล้ว แล่นรถแล่นบ่ได้ล่ะ น้ำก็เป็นสีขุ่นเนาะจ้ะ แนมบ่เห็นหยังเลย เมื่อวานนี้กู้ภัยลำปางเพิ่นก็มาซอยกันขนของ ซอยกันอพยพเข้าของขึ้นเนาะจ้ะ น้ำเริ่มขึ้นสูงเมื่อวานจ้ะ เวียนหัวบ่พี่น้อง หวานยืนอยู่นี่มันเวียนหัวเด้ยะนี่ <laughs> สะพานก็น้อยๆน้ำมันก็ไหลแห้งๆ เสียงน้ำสาดสาดสาดมันรู้สึกว่าเวียนหัวใจบ่ดีแหม ทางที่น้ำไหลไปนี่ก็คือทางตัวเมืองนะจ๊ะ ก็สิผ่านสะพานเขลางนคร ผ่านสะพานช้างเผือก สะพานรัชดาที่เราไปถ่ายรูปตอนก่อนเนาะจ้ะ ทางที่น้ำไหลมานี่ก็คือทางนอกตัวเมืองอะจ้ะ เทิงๆขึ้นไปก็เขื่อนกิ่วลมก็อยู่ทางพุ่นละจ้ะ สีน้ำเข้มข้นขนาด เป็นตามีภูตแม่น้ำวังโผล่ขึ้นมาบ่จ้ะนี่ คันโผล่ขึ้นมาอีหลีก็บอกหวยนะเด้อ จ้ะบัดนี้เราก็สิย่างย้อนไปไหว้ศาลเจ้าแม่สุชาดาเนาะจ้ะ เจ้าแม่สุชาดาหรือว่านางสุชาดาเพิ่นเป็นไผคนลำปางสิฮู้ดีเนาะจ้ะ เรื่องนี้เขาเล่ากันมาว่าเป็นตำนาน แต่เป็นตำนานที่เป็นความจริงจ้ะ วันสิขอเว้าให้ฟังจักเล็กน้อยเนาะจ้ะ พระนางสุชาดาเนี่ยเพิ่นเป็นอุบาสิกาค่ะ เฮือนเพิ่นสวนบักโม่เพิ่นอยู่ข้างๆกับวัดพระแก้วดอยเต้าสมัยตะกี้ แต่เพิ่นถูกท้าวพญาผู้ครองเมืองสั่งให้ประหารชีวิต แล้วก็หม้องประหารชีวิตก็คือหม้องที่ตั้งศาลอยู่ปัจจุบันนี่จ้ะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าพระนางสุชาดาเพิ่นเป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเข้าวัดฟังธรรมซุมื้อ อยู่มามื้อหนึ่งเจ้าอาวาสวัดเพิ่นอยากจะแกะสลักพระโดยการใช้ไม้แก่นจันทน์แต่ก็หาไม้บ่ได้ พญานาคเพิ่นก็เลยเนรมิตแก้วมรกตไว้ในหน่วยบักแตงโม แล้วก็เอาไปไว้สวนดอกไม้ของนางสุชาดา นางสุชาดาเพิ่นมาเห็นบักแตงโม มันหน่วยใสหน่วยงาม เพิ่นก็เลยเอาไปถวายเจ้าอาวาส บัดเจ้าอาวาสผ่าออกเพิ่นก็เลยเห็นแก้วมรกตอยู่ในหน่วยบักแตงโม เพิ่นก็เลยว่าสิแกะสลักเป็นพระพุทธรูป อันนี้ในตำนานก็เล่าว่าก็มีองค์อินทร์เนรมิตกายมาเป็นช่างมาขออาสาแกะสลักให้ เจ้าอาวาสเพิ่นก็เลยว่าสิไปหาอุปกรณ์มาให้แกะสลัก แต่พอเจ้าอาวาสเพิ่นเข้าไปหาอุปกรณ์กลับออกมา ปรากฏว่าองค์อินทร์เพิ่นเนรมิตแก้วมรกตให้กลายเป็นพระปฏิมากรแก้วมรกตที่งดงามเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เรื่องที่นางสุชาดาเพิ่นได้แก้วมรกตและเอาไปถวายพระก็เลื่องลือไปถึงหูท่านพญาเจ้าเมือง ในตำนานก็เล่าว่าพญาเจ้าเมืองเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเครียด เป็นหยังคือบ่เอามาถวายเจ้าเมือง เป็นหยังคือเอาไปถวายพระเพิ่นว่า บัดนี้ตำนานก็เล่าว่ามีการสร้างกระแสปล่อยข่าว ให้บ่าวไพร่นี่ปล่อยข่าวว่าเพิ่นเป็นชู้กับเจ้าอาวาสวัด แล้วก็สั่งให้จับกุมพระนางสุชาดาไปประหารชีวิต ตอนที่จับไปลากไปเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็ได้หยุดเหลียวมามองวัดพระแก้วดอนเต้าด้วยความอาลัยในใจเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นบ่ผิด บัดนี้ก่อนที่เพชฌฆาตที่ลงดาบ เพิ่นก็ได้อธิษฐานว่าหากเพิ่นเป็นผู้บริสุทธิ์ ขอให้เลือดเพิ่นนี่อย่าตกลงดินแม้แต่หยดเดียว เมื่อเพชฌฆาตลงดาบแล้วเลือดเพิ่นก็ระเหยไปในอากาศ ทุกคนที่ไปเบิ่งเหตุการณ์เห็น และตำนานเพิ่นก็บอกว่าท้าวผู้ครองเมืองเพิ่นเห็นเหตุการณ์นี้เพิ่นก็เกิดสังเวชในใจจนอกแตกตาย แล้วบัดนี้เมื่อทุกคนประจักษ์แก่สายตาแล้วว่าเพิ่นบริสุทธิ์จริงดังว่า ก็เลยสร้างวัดสุชาดารามขึ้นมาเพื่ออุทิศกุศลให้พระนางสุชาดา ซึ่งก็กล่าวว่าตรงที่สร้างวัดนั้นก็เป็นบ้าน เป็นสวนบักแตงโมเพิ่น ส่วนจุดที่เพิ่นหยุดแล้วก็เหลียวมองมาเบิ่งวัดพระแก้วดอนเต้าก็สร้างเป็นวัดนางเหลียวขึ้นมาจ้ะ ส่วนศาลเจ้าแม่สุชาดา สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อเกษมเขมโก ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สืบเชื้อสายณลำปาง ได้ให้เจ้าประเวศสร้างสุสานพระนางสุชาดาขึ้นมาตรงนี้ เพื่อสิได้กราบไหว้ขอขมา ให้เพิ่นอโหสิกรรมกับเรื่องราวในอดีตเนาะจ้ะ ตำนานเพิ่นเว้ามาแบบนี้หวานก็เว้าต่อเนาะจ้ะ จะพอข้ามสะพานตรงนี้ไปหน่อยนึงเนาะค่ะเฮาก็สิพ้อวัดนางเหลียว ตรงนี้ที่นางสุชาดาเพิ่นหยุดมองเนาะจ้ะ เพิ่นก็สร้างขึ้นมาเป็นวัดนางเหลียว หวานก็สิพาแวะมาเบิ่งหน่อยนึง แต่บ่ได้เข้าไปเบิ่งข้างในจ้ะ วัดนางเหลียวนี่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบค่ะ จ้ะตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ วัดสุชาดาราม แต่ปัจจุบันนี้เพิ่นสิรวมเป็นวัดเดียวกันกับวัดพระแก้วดอนเต้าเนาะจ้ะก็สิมีชื่อว่าวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม เบิ่งกำแพงจากก้อนหินก้อนดินสมัยตะกี้ก็สงสัยอยู่ตะกี้เพิ่นบ่มีปูนเพิ่นเอาหยังสร้าง ค่ะวันยังเล่าตำนานบ่ทันจบ แล้วก็เจ้าอาวาสวัดที่เพิ่นถูกใส่ร้าย เพิ่นก็แอบหนี แล้วก็เอาพระแก้วดอนเต้าไปนำ หนีไปจำพรรษาอยู่วัดพระธาตุลำปางหลวง หลังจากหั้นก็บ่ปรากฏประวัติเพิ่นอีกเลย แล้วก็องค์พระแก้วมรกตที่กล่าวถึงนี่ก็คือองค์พระแก้วมรกตที่อยู่วัดพระธาตุลำปางหลวงปัจจุบันค่ะ ซึ่งเป็นคนละองค์กับพระแก้วมรกตที่อยู่กรุงเทพนะคะ จากจากรูปที่เห็นนี่ก็คือพระธาตุดอนเต้า ซึ่งข้างในบรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้าไว้เนาะค่ะ บรรทัดบนวันพิมพ์ผิดนะจ๊ะพระแก้วดอนเต้าบ่แม่นดอนเจ้า จ้าวันนี้เรื่องเล่าก็จบไปผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะเฮาก็มาเบิ่งน้ำวังกันต่อค่ะ ตรงนี้คือสะพานช้างเผือก ตอนก่อนเฮาก็ถ่ายวิดีโอตรงนี้จ้ะแต่ว่าเฮาถ่ายฝั่งตรงข้ามพูน แต่ตอนนั้นน้ำบ่ได้ขึ้นหลายคือตอนนี้เนาะจ้ะตอนนี้น้ำขึ้นหลายแฮง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นตลาดรัชดาค่ะ ตรงที่หวานยืนอยู่นี่นอกจากจะเป็นริมแม่น้ำแล้วก็เป็นสวนสาธารณะนำนะคะ ตอนแลงก็สำหรับคนที่รักสุขภาพก็ออกมาแล่นออกกำลังกายได้จ้ะ เบิ่งจากไกลสิท่วมคอสะพานแล้ว ตอนนี้น้ำเหนือก็ยังหลายค่ะ ภาคเหนือก็ยังท่วมอยู่ ถ้าหากว่าไหลผ่านภาคเหนือไปแล้วบัดนี้ก็ภาคกลางแล้วรับช่วงต่อไป แต่จากการติดตามข่าวคุมื้อนี้ภาคกลางก็พอฝนตกมานิดหน่อยก็ท่วมบ่เป็นธรรมดาจ้ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะค่ะที่เพิ่นได้รับผลกระทบก็ขอให้ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลาอัปเดตข่าวตลอดเวลา เตรียมตัวย้ายของขึ้นที่สูงค่ะ คุมื้อนี้อยู่ยากจ้ะฝนตกนิดเดียวก็ท่วม แต่ขนาดผู้น้ำบ่ท่วมก็อยู่ยากคือกันค่ะพี่น้องจักสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดก็ยังว่าก็ยังว่า ทุกข์หลายหาเงินจั่งใดก็บ่ได้เงินจักเทื่อบ่เคยเห็นเงินเหลือจักเทื่อก็ยังว่าก็ยังว่า อาศัยว่าเสี่ยงดวงก็เสี่ยงทุกวิถีทางก็ยังบ่ถูกบ่ได้อยู่ก็ยังว่าก็ยังว่าจักยามใดเด้เงินทองมันสิไหลมาคือจั่งน้ำจั่งท่านี่ ค่ะสะพานตรงหน้าคือสะพานรัชดาค่ะ หรือว่าสะพานขาว ค่ะจักหน่อยเราก็สิวนไปทางสะพานรัชดาเนาะจ้ะก็สิอ้อมไปทางถนนทางจวนผู้ว่าจ้ะเพราะว่าทางริมฝั่งแม่น้ำนี่ไปบ่ได้ค่ะ โทรศัพท์นี่ก็ถ่ายไปก็ดังออกแอกออกแอกไปก็ยังว่าก็ยังว่าความจำเต็มพะนะสาธุเด้อให้ถูกหวยแหน่เด้อสิซื้อใหม่ก็ยังว่าสิซื้ออันใดดีพี่น้องที่มันความจำหลายๆก็ยังว่าถ่ายคลิปบ่เคยได้ดนถ่ายได้น้อยเดียวก็เต็มถ่ายได้น้อยเดียวก็เต็มยังว่าอย่ามันทุกข์หลายหนหวยคักก็ยังว่าฝั่งขวามือค่ะ เป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่าจวนผู้ว่าใหม่ค่ะ ติดริมแม่น้ำวังบรรยากาศดีแล้วก็กว้างนำจวนผู้ว่าเก่าน่ะอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลนะจ๊ะจ้านี่ก็มาฮอดแล้วสะพานรัชดาภิเษกหรือสะพานขาว สะพานโบราณร้อยยี่สิบเก้าปีจ้ะ เป็นสะพานน้อยๆค่ะ รถเก๋งสามารถแล่นสวนกันได้นะคะ แล้วก็สิมีฟุตบาทสำหรับคนย่าง หากว่าคืนวันเสาร์อาทิตย์ก็สิมีตลาดกองตาอยู่ข้างๆ เพิ่นก็สิเปิดไฟข้างสะพาน บัดนี้จากฟุตบาทก็สิกลายเป็นหม้องนั่งกินข้าวกินขนมเนาะจ้ะ ก็สิซื้อของจากร้านค้ามานั่งกินกัน นั่นได้ยินบ่พี่น้องบวก โทรศัพท์เตือนความจำเต็ม เบิดเงินนะคือบ่เต็มกระเป๋าคือจั่งความจำเด้น้อ จ้าตรงนี้ตรงกลางเมืองก็รู้สึกว่าแม่น้ำสิกว้างนะคะ ตรงถนนเลาะแม่น้ำข้างๆก็เห็นรอยน้ำอยู่ก็แสดงว่าเมื่อคืนนี้น้ำขึ้นเนาะค่ะ ฮอดแต่ลดลง มื้อนี้ฝนบ่ตกก็สิลดลงเรื่อยๆล่ะคิดว่า จ้าหลังจากที่โทรศัพท์เตือนหลายทีแล้วว่าความจำเต็มก็สิได้อวยเมือเนาะค่ะ อันนี้คือภาพสวยๆของสะพานรัชดาค่ะ งามบ่คะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนำนะเด้อจ้า มื้อนี้หวยออกขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยแชร์กันทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย